สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จันครับ เอฟ ซี ฝันดีครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะไปนอนหน้านี่แหละครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปบ้านเขาไปวานเขาครับ เอฟ ซี นอนหน้าผีหน้ามาบอกครับผีหน้าเอาเอาขี้ถ่านไฟเขียนใส่ในแป้นครับตัวดำคึกมึกสามตัวบนสองตัวล่างแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะตอนนี้แม่จันก็พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วบ่ครับทีมงานพร้อมยังครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับเถิงเถิงนะครับเนาะเฮ้ครับ
โอ้เจ้าไปใส่บ่แอมเปิดให้เมื่อยหลายเอาเรื่อง
คนอันนั้นครับผม ครับนะครับผม
อืมบ่ยาก
สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่จันสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะแม่จัน
ครับ
สวัสดีครับแม่จันสวัสดีครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มากันหลายช่องหลาย
ครับพอเที่ยงมากันหลายช่องเอาเว้าสู่ฟังนะครับผีหน้าเพิ่นมาแนวใดก่อนครับคุณแม่จันที่เว้าเกินๆให้ฟังหน่อยครับ
ปีหน้าเพิ่นก็มาเขียนใส่แป้นเถียงให้แม่เบิ่ง
เขียนใส่แป้นเถียงแป้นปีกบ่ครับคุณแม่
แป้นปีก
โอ้คักๆๆๆคักแต่คันถามมาเขียนใส่แป้นปีกนี่มักสำคัญเด้เนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ตามที่ฝันๆแนวนั้นครับ
คุณแม่จันไปไปอีหยังครับ
ไปนา
ไปหน้านี่เฮาเฮาไปนอน ไปนอนดำหน้าบ่ไปนอนดำหน้าบ่
ไปนอนอยู่เถียงนา ไปนอนดำนา
อ๋อเฮาไปเฮาไปนอนดำหน้า
บ้านนี้ก็
อืม
ไปนอนดำนากับผีผู้เฒ่าเพิ่นขึ้นไปบอกเขียนใส่แป้น
โอ
ผู้หญิงหรือผู้ชายค้รับ
ผู้ชาย
ขึ้นไปเทิงเถียงเลย
ขึ้นไปทางเถียงนำแม่เลยเพิ่นก็เขียนบอกเดี๋ยวสิบอกเลขเด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า
เป็นคนรูปร่างจังไดแม่จัน
รูปร่างก็เพิ่นก็เฒ่าๆหัวงอกๆแล้ว
โอ้ โอ้ผู้เฒ่าหัวงอก
ผู้เฒ่าหัวงอกครับ
หัวงอก
มาจักคนคะ
มาผู้เดียว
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 อืม
แม่จันคิดคิดว่าแม่นเป็นผู้ใดเป็นเป็นเป็นพี่
ผู้เดียว
จักสิว่าเป็นผู้ใดจักสิเป็นพ่อเป็นหยังเนี่ยพ่อก็ตายเนาะค่ะเป็น
น้องเฮาบ่
อืมเป็นพ่อ
ผีไร่ผีนาก็บ่รู้ล่ะได้นอนนำนา
อ๋อหรือเป็นภูมิเจ้าที่จังซี่ก็เป็นไปได้เนาะ
อาจพ่อเพิ่นล่วงลับไปแล้วดวงวิญญาณเพิ่นสิเฝ้าอยู่หั้น
แม่น
อ
ก็ได้
แม่น
ครับอืม
ืม โอ้ขึ้นขึ้นไปเถียงนาหาแม่จันเลย
ขึ้นไปเถียงนาหาแม่เลย
ครับ
โอ้เพิ่นเอาหยังก็เขียนให้แม่จัน
เพิ่นเขียนเอาอั่นขี้ถ่านไฟเขียนใส่แป้นปีกแป้น
เขียนใส่แป้น
ถ่านไฟ
ปีกแป้นแม่นอนเล่นกับเพิ่น
จักโตครับผม
เพิ่นก็เขียนให้สามตัว
ตัวไหนแน่ครับแม่แม่จัน
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
เลขสองตัวกับห้าเจ็ด
อ้าว
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่
กับตัวไหนก็ครับผมสองตัว
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดโอ
ครับนี่ล่ะค้รับเพิ่นจำบ่ได้ก็เขียนใส่ในกระดาษไว้ให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
หนึ่งสี่แปด
แม่นอยู่เขียนต้องเขียนไว้ให้ครับ
นี่ ครับ
เพราะว่าเพิ่นตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่นไปเขียนใส่แป้นปีกไว้เลยแม่นบ่คะคุณแม่
แม่น
ยายจันเราก็จำบ่บ่ค่อยได้
เขียนไว้ ย้านจำบ่ได้
<chuckles>
ยายจำบ่ค่อยได้
ค่ะ
อืม
แต่หากเขียนไว้แล้วเนาะ
เขียนไว้แล้ว
ค่ะ
ถูกแต่ว่าฝันเขียนใส่แป้นปีกนี่บ่แม่
เป็นผู้เฒ่า
แม่น
จ้ะ
อืม
เป็นผีผู้เฒ่าหัวงอก
ผีผู้เฒ่า
หัวงอก
ระหว่างพ่อกับภูมิเจ้าที่แม่จันคิดว่าน่าจะเป็นผู้ใดครับ
ก็น่าสิเป็นพ่อนั่นล่ะ
น่าจะเป็นพ่อแม่นบ่เพราะว่าเพิ่น
เออพ่อก็เสียแล้ว ค่าเพิ่นไปเฝ้าไร่เฝ้านา
อ๋อเพิ่นคล้ายๆ
ค่าเพิ่นลิโตนลูกลิโตนเต้าก็บ่รู้ล่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นยังเป็นห่วงเป็นใยไร่นาสาโทจั่งซี้เนาะเพิ่นก็สิอยู่หั้น
แม่น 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 เพิ่นก็บ่หนี
พอดีแม่จันเพิ่นไปนอนอยู่หั้นพอดี
นอนอยู่หั้นนอนดำนาอยู่หั้น
อื มก็สิคือที่ตนลูกแหล้วเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
บ่ว่าอิหยังคือกันเดะเนาะมันต้องมีจิตสัมผัสอย่างหนึ่งเป็นความผูกพันเนาะ
ครับแม่นแม่น
ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่จั่งซี้นะเห็นลูกเต้าเมื่อยก็โอ้อยากให้โชคให้ลาภก็ได้เนาะ
ครับพ่อเทือง ครับ
อืม
ทุกข์ยากลำบากหลายเด้ให้โชคใจลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเบิ่งก่อนนะสิว่าเนาะครับ
อืม
อ้าว
ซื้อหนึ่งสี่แปดก็ถือว่าที่หนึ่งได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมแม่นแม่นครับ
หนึ่งสี่แปด
ครับ
หนึ่งสี่แปดกับห้าเจ็ดเด้อครับผมท่านผู้ชมไผมักก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งแม่จันว่าจั่งใดก็เป็นผีพอแน่นอนบ่แม่นภูมิเจ้าที่ดอกเพราะว่าหัวงอกๆเพราะว่าหัวขาวๆครับผมเนาะแล้วเพิ่นว่าจั่งใดกับแม่จันอีกแหน่ครับ
ก็บ่ได้ว่าแหล้ว ก็รู้เมื่อพอดีแนวมีลูกน้อย
อืม
โอ้
หูเมื่อพอดี
เอาหลานไปนำ
เอาหลานไปนำ
โอ
ครับ
นี่นะค้รับท่านผู้ชม
ยปานมีลูกน้อยอีหลีคือเพิ่นว่าอีหลีเด้
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสำหรับตัวเลข
มีหลานนี่ซะมีลูกน้อยเด้
ครับ
แม่ย้ำความฝันแหน่ว่าจั่งใดก็จ้า
ของแม่จันเนาะครับเนาะ
ฝันว่าได้ไปนอนเถียงนา
ครับขอบคุณครับแม่จันคร
จ้า
ไปนอนเถียงนาบัดนี้นอน
ับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของแม่จันครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดครับสองตัวห้าเจ็ดห้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จันครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี เบาแอมระทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ เบาแอมระทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ